นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พ่อแม่พี่น้องเขาว่าตามผมนะครับนาคว่าต้องว่าเด้อ จุติไปกัน ตุยหัง เกสาเม อุปชินนา พุทธศาสเน ปัปพาชายะ สัพพกิเรสา อุปชียันตุ เจ้านาคเอ๋ย ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา มีญาติผู้ใหญ่ มีเพื่อนฝูง ขอตัดผมให้เจ้า เพื่อเจ้า จะได้อุปสมบท ในพระพุทธศาสนา ขอให้สัพพกิเลสของท่าน จงหมดไป ด้วยเทินสัมมาเทวะ อนุโมทันตุ สาธุขึ้นพร้อมกันครับสาธุขอเพลงนาคสั่งสีกาหน่อยครับเชิญครับนาคสั่งสีกาครับเชิญครับอ้าวคลิปผมใดครับคุณยายครับ
เอ้า บักเชียกับฟังว่าได้ตัวมันนาคฟังสีกา
นี่ครับ
หืมเอ้า เดี๋ยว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 
เอ่อเปิดเพลงกล่องไปนะครับเด้อนาคสั่งสีกาหรือสีกาสั่งนาคทั้งสองนะครับขอสองเพลงครับในช่วงนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลสำหรับ บ้านทางเจ้าภาพและผู้บวชครับขอให้ได้อานิสงส์
ก็เกิดมาก่อนนะ
อ๋อเองกำลังจะว่าพ่อแก่ใช่ไหม
ไม่ช้ายังหนุ่ม
เด้อ
ขึ้นก่อนก็แล้วกัน
รู้ตันดอก เอ้าแตรวง
ท่านผู้มีเกียรติครับ ครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้นะครับกำลังเข้าสู่พิธีการ ปลงผมนาคนะครับ เรียนเชิญนะครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลนะครับที่เดินทางมา ร่วมพิธีนะครับขณะนี้ เป็นเวลา เลิกงามยามดีนะครับเลิกกันเป็นมงคลแล้วนะครับที่ทางเจ้าภาพเป็นได้กำหนดไว้ นะครับว่าสามโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับจะเป็นพิธี บาย ปลงผมนาคนะครับซึ่ง พ่อหมอนะครับเปิดกระไดผ้าพี่ผ้าน้องนะครับ ผ้านาคล่าพ่อแม่พี่น้องเฒ่าแก่ตุลาการแล้วนะครับ พี่น้องนะครับที่เดินทางมาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ให้พี่น้องได้ใส่บาตรนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่บาตรให้กับพ่อนาคนำนะครับพี่น้องจะได้บุญได้บุญได้กุศลนะครับการทำบุญนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับท่านเจ้าภาพเองขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในงานมื้อนี้นะครับ ก็ หากว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับขาดตกบกพร่องประการใด นะครับท่านเจ้าภาพเองนะครับก็ต้องคงถือโอกาสนี้นะครับกราบ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านไกลบ้านไกลนะครับแขกบ้านไกลให้ต่างบ้านนะครับ บุญกุศลที่ท่านมาร่วมในงานในวันนี้ขอจง เป็นปัจจัยนำสู่นะครับ ไปให้ผู้ที่ชีพวายชนที่เจ้าภาพได้กล่าวนามนะครับตามที่เจ้าภาพเป็นได้ จุดประสงค์นะครับที่ได้ ประกอบพิธีหรือว่าจัดงานพิธีอุปสมบทลูกหลานขึ้นในข้าวครั้งนี้นะครับทางเจ้าภาพเองนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับขอให้บุญกุศล ที่ คุณ ทั้งเจ้าภาพนะครับได้กระทำบำเพ็ญในข้าวครั้งนี้และก็พร้อมทั้งลูกหลานที่ได้บวชอุปสมบทนะครับที่ได้อุปสมบทในข้าวครั้งนี้นะครับจงเป็นปัจจัยนำสู่นะครับผู้สิ้นชีพวายชนดังที่ท่านเจ้าภาพเพิ่นได้กล่าวน้ำไปอยู่ใน การที่พิมพ์ไปให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบนะครับในข้าวครั้งนี้ครับพี่น้องครับขณะนี้ มีหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเฒ่าแก่ตุลาการผู้มีประสบการณ์นะครับเพิ่นกำลังจะเริ่มห่อนาคนะครับห่อนาคเพื่อจะ เข้าสู่พิธี สู่ขวัญนาคนะครับบางหม่องบางบอนนะครับว่าไปสู่ขวัญนาคว่าท่านในห่อนาคก็มีนะครับแต่ งานนี้เขาเฮ็ดไปตามขั้นตอนพิธีนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับในส่วนหนึ่งว่า ขั้นตอนพิธีการ ตามที่เจ้าภาพได้กำหนดไว้นะครับหลังจาก ได้ ปลงผมนาคแล้วจะเข้าสู่พิธีสู่ขวัญนั้นต้องขออนุญาตนำเรียนท่านผู้เกียรติว่านะครับ เนื่องจากว่าทางเจ้าภาพได้จัดให้มีพิธีสงฆ์นะเพื่อบำเพ็ญกุศลให้เป็นกุศลในคราวครั้งนี้จึงได้อาราธนานิมนต์ท่านพระครูโพธิวรธรรมและท่านพระครูวีรธรรมประยุทธ์นะครับเจ้าที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองฮีได้มาเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีทางพระเจ้าภาพนะครับฉะนั้นแล้วจึงขอแนะนำเรียนท่านผู้เกียรติว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญนั้นคงจะยกยอดไปหลังจาก พิธีสงฆ์เสร็จนะครับเพราะว่าป้องกันเวลาหรือว่าไม่ให้เกิดการชุลมุนระหว่างสงฆ์กับพราหมณ์พราหมณ์กับพุทธนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนท่านผู้เกียรติให้รับทราบดังนี้นะครับสำหรับเมื่อเสร็จพิธีปลงผมแล้วก็คงจะเข้าสู่พิธี ทางศาสนพิธีนะครับโดยคุณพ่อปราชญ์ชาวบ้านอีกท่านหนึ่งนะครับคือได้รับเกียรติจากคุณพ่อทองม้วนนะครับท่านมหาทองม้วน นะครับได้มาทำหน้าที่นะครับให้กับทางเจ้าภาพในวันนี้ ท่านวิเกียรติครับท่านวิเกียรติเดินทางมาเมื่อสักครู่นี้มองเห็นท่านสจวรการนะครับขออนุญาต ท่านสจวรการกมลเลิศสจเขตอำเภอหนองฮีท่านเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในงานทางเจ้าภาพทางเจ้าภาพเองขอกราบขอบพระคุณท่านวรการกมลเลิศนะครับสจเขตอำเภอหนองฮีบ่หูว่าท่านมาแล้วท่านใด บ่งผมนาคเราไปนะครับต้องขออนุญาตเด้อท่านเมื่อกี้นี่ผมมองว่าว่องว่าท่านนะครับเบิ่งว่าเห็นนะครับถ้าแต่ คุ้มน้ำพี่น้ำน้องนะครับพี่น้องหลายนะครับพี่น้องเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติเป็นในงานวันนี้มากมายนะครับเจ้าภาพรู้สึกภาคภูมิใจกับกับคงสิ บ่ต้องบอกสื่อเจ้าภาพดอกเนาะครับ <laughs> ดอกขออนุญาต เพราะว่าพี่น้องก็คงจะทราบดีนะครับส่วนใหญ่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในงานนะครับมีแต่ลูกแต่หลานมีแต่พี่แต่น้องนะครับมาร่วมเป็นเกียรติในงานในครั้งนี้เจ้าภาพหลักๆก็คือคุณแม่สมบูรณ์นะครับคุณแม่สมบูรณ์ว่องพด นะครับคุณพ่อหลอยบอกครับนะครับคุณแม่ไข่ นะครับพระอบทองวิเศษนะครับซึ่งซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักๆนะครับพร้อมทั้งลูกหลานญาติผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนนะครับพร้อมทั้ง ในงานครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์อุปสมบทให้กับลูกหลานและก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้สิ้นชีพวายชนนะครับกับคุณพ่อ คุณพ่อภาคนะครับขออนุญาตเด้อหากผมจำผิดนะครับพ่อภาคคุณแม่วีดนะครับ อีกคุณพ่อสองสามสี่คุณแม่หาแม่หาท่านนะครับพอดีขออนุญาตผมบ่ได้ถือสคริปต์มานำนะครับต้องขออนุญาตนำเรียนพี่น้องก็คงจะทราบดีนะครับว่าวัตถุประสงค์ของทางเจ้าภาพในวันนี้มีจุดประสงค์เพื่อจะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้สิ้นชีพวายชนนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว ครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาหอดมาถึง ในครั้งนี้หลังจากปลงผมนาคแล้วนะครับ เข้าสู่พิธี ก็ให้พี่น้องได้มาใส่บาตรเด้อนะครับอนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วย สาธุเด้อ ท่านผู้ขาใส่บาตรไปแล้วนะครับบุญกุศลที่ผู้ขาได้ กระทำบำเพ็ญในคราวครั้งนี้ขอให้เป็นปัจจัยนำฮอดผู้สิ้นชีพไหว้ชนเด้อคุณแม่วีดคุณพ่อผ้านะครับคุณพ่อ อะไรหลายท่านนะครับที่เจ้าภาพได้เอ่ยนามไปนะครับตามที่เจ้าภาพได้ พิมพ์สื่อลงในแผ่นการ์ดนะครับให้และก็ขอให้วัตถุประสงค์ที่ผู้ขาได้ ใส่บาตรในคราวครั้งนี้ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลจงเป็นปัจจัยนำหอดไปสู่ผู้สิ้นชีพไหว้ชนนะครับขอให้ ไปสู่สุคติภพเด้อท่านได้รับทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ให้มีความสุขด้วยแล้วให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุเอาครับหลังจากพี่น้องได้ปลงผมแล้วนะครับก็มื้อนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณแม่ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณแม่เกสำลีนะครับเพิ่นได้มา ปงปงผมให้นะครับมามาใส่ ยุคใหม่นะครับใส่แบตเตอเลี่ยนนะครับ โกนผมแบบยุคใหม่นะครับขออนุญาตถือเอ่ยนามเด้อคุณแม่เด้อคุณแม่สร้างสำลีนะครับเป็นเพิ่นเป็นผู้มีจิตเป็นบุญใจเป็นกุศลนะครับมา ร่วมนะครับถือว่ามาร่วมบุญร่วมกุศลในคราวครั้งนี้นะครับขอขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่สร้างสำลีนะครับ กับสำหรับพี่น้องที่เดินทาง มาจากบ้านไกลบ้านไกลกินละไปเนาะกินข้าวละไปเนาะครับมาฮอดก็ทักทายพบผ้า ถามเท้าถาม ไทยกันนะครับว่าเป็นจังใดให้หน้าตากาปีนี้กับคงสิเข้าท่าอยู่ดอกเนาะครับเรื่องน้ำ <laughs> เอาสู่ไปเฮานะครับเกิดมาเป็นชีวิตชาวนานะครับอ่า ครับหลังจากที่ พี่น้องได้ปลงผมแล้วนะครับนาคได้ปลงผมแล้วขั้นตอนพิธีต่อไปนะครับทั้ง ครับคุณพ่อขออนุญาตเอ่ยนามคุณพ่อสุวิทย์วิเศษวงศานาคผู้มีประสบการณ์อามาเด้อมาฮอนาคนะครับ เพราะว่าการสู่ขวัญนาค กะกะให้ได้ห่อนาคเดียวนะครับมันจึงเป็นเพิ่นว่าจังจังแม่นสู่ขวัญนาคนะครับ เออต้องห่อนาคเรียบร้อยวัตถุสิ่งทุกอย่างนะครับสิ่งที่ พระนาคเพิ่นสิเอาไปบวชนะครับมีผ้าไตรมีตาลปัตรนะครับให้มาเข้าร่วมใน ผ่านใบสีนะครับเข้ามาในภาคขวัญน้ำ นะครับเอามาว่างรอมีผ้าไตรมีตาลปัตรนะครับชุด นาคนะครับเข้ามา ร่วมบายศรีสู่ขวัญนะครับหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะครับก็คงจะเป็นประมาณ โดยประมาณก็คงจะหาโมงกว่าๆนะครับจังจะ จังจะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับพอพราหมณ์เพิ่นก็สิได้สอนนาคนะครับที่พิธีแหล่สอนนาคให้นาคได้ฮู้พระคุณพ่อพระคุณแม่นะครับแล้วก็เพิ่นก็สิได้ สูตรสูตรสูตรขวัญนะครับสูตรขวัญให้พระนาคให้มีความสุขความเจริญนะครับ จังพี่น้องมีเวลานะครับหรือว่าพี่น้องไหนๆก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับได้อยู่ นะครับอยู่ผูกแขนนาคผูกคอต่อแขนนะครับ สำหรับพิธีต่างๆนะครับหลังจากสู่ขวัญแล้วก็ ก็คงจะแห่ก็คงจะเป็นบ่ายสองบ่ายสามนะครับก็คงจะเหลือเวลาอีกเยอะนะครับเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงอยู่ นะครับก็ ครับก็เป็นเวลาที่ ยาวนานแต่ว่า เนื่องจากที่เขาต้องยกพิธีบายศรีสู่ขวัญออกเพราะว่า ทั้งเจ้าภาพเพิ่นได้มีพิธีสงฆ์นะครับขออนุญาตนำเรียนครับช่วงนี้ก็ เอาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดท่านใดบ่ท่านใดโกนบ่ท่านใดปงก็มาอนุโมทนาสาธุนะครับซึ่งในในงานนี้นะครับเพิ่นได้มีการบันทึกวิดีโอนะครับมีการบันทึกวิดีโอนะครับเพื่อ ให้พี่น้องได้รับชมทั้งช่อง YouTube บอกของ อีอย่างเนาะผมก็ลงสื่อน้องฮีอีอย่างบอก <laughs> นะครับเอาพี่น้องที่ เออนะครับเอาอยู่ไกลจักหน่อย เอออีสานบ้านหนองฮีนะครับทั้งช่อง YouTube นะครับพี่น้องสิเห็นพิธีการขั้นตอนพิธีการในการอุปสมบทมีผู้ใดมาร่วมงานเนี่ยขั้นตอนพิธีการเบิ่นเฮ็ดหยังแน่นะครับสร้างภาพเบิ่นก็ได้บันทึกเป็นวิดีโอไว้ให้ท่านได้รับชมในช่อง YouTube นะครับพี่น้องก็เปิดเบิ่งได้นะครับผมเคยนะครับขออนุญาตเล่าเรื่องส่วนตัวนะครับผมเคยเปิดเบิ่งการเชิญพระเวทนะของวัดสะโพหรือว่าของชาวอำเภอหนองฮีก็โอ้มีความสุขนะครับพี่น้องผู้ท่านใดบ่ท่านใดเบิ่งก็เปิดเบิ่งได้พี่น้องเด้อติดตามในช่อง YouTube ของเพิ่นนะครับก็นี่เพิ่นก็ทั้งเจ้าภาพนะครับก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับมีการบันทึกวิดีโอไว้ให้ท่านได้ชมนะครับในช่อง YouTube นะครับ
บ่ชัดบ่ ยายภาพชัดไม่ชัดบ่ นั่นภาพนิ่งภาพนิ่ง ทำไม
อ่ะเปิดเพลง
ตัดตัด ตัดเฮ้ยเอาไปนั่น เดี๋ยวตัวใหญ่
ทำไม หมอนให้พี่เหมือนรางสังหรณ์ หมอนหล่นจากมือคนดี ก่อนรักจากมือแม่พี่วันที่ใจแห่นา ไป ใช่แล้วมังอ่อนเป็นลางสังหรณ์แม่นมัน ที่บวชไม่นาน
ขอบคุณครับ
ครับถึงกับมาตาเทียบ พออุทัยนะครับหน้าวิรชัย แม่กิตรานะครับตาเกรียงไกรนะครับเนาะอันนี้คือเพิ่นลมหายตายจากไปแล้วก็เลย มีแต่วิถีจิตทางบุญกุศลครับที่จะส่งไปหอดไปถึงเพิ่นลูกหลานคิดฮอดคิดถึงเพิ่นด้วยกตัญญูกตเวทิตานะครับก็เลยได้บวช อันนี้คงสิได้เวลานะครับ ถวายนมั